สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยำวุ้นเส้นยั่วๆจ้าตอนแรงพี่น้อง
ตอนแลงมื้อนี้
ตอนแรงเด้อพวกนี้ตอนแรงเลยนี่พี่น้องสังเกตอาหารแรงเฮา
<laughs>
พูดไผดีไผอยู่เห็น
เพื่อสุขภาพ
เห็นได้ขี่เรือนี่ว้าวลูกชิ้นเหี่ย
กิน กิน สั่งกิน
เห็ดได้ได้ขี่เรือพี่น้องเห็ดได้ได้ขี่เรือน้องน้องสิง
เอาซีมมึงดู
น้องสิง น้องสิงหัวเราะดังๆสิเราจะได้กินยำแล้ว
ซีมมึงก่อนเลย
มึงเด้อซิมมึงเด้อพี่น้องซิมมึงหน้ามัน
ชิมดูรสชาติสิ
อืม
ผู้ไทยกับน้ำลายแตกน้ำลายผมแม่พี่น้อง
เป็นที่สุดจ้ะนี่เครื่องนี้ เอฟ ซี สนับสนุนนะคะ เอฟ ซี สนับสนุนนะคะนี่ขอบพระคุณหลายๆแล้วเอาไปเทเลยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเทใส่ถาดเลยเนาะ เอาลงเลยเนาะ
เทโอ้
ป้าเท่า
น้องบัวสิบ่ล้นถาดบ่นี่
บนรถ
ป้าเดี๋ยวเขาเขาย่ำหลายเพราะว่า เอฟ ซี มาห่วมผ้าขาวน้ำเนาะพี่น้อง
เอฟซีมากินนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอฟ ซี มาห่วมผ้าขาวแรงน้ำกินข้าวแรงห่วมกันนะพี่น้อง
ป้าเท่า
แซ่บคือเก่าป้าเฮ็ดได้สิเหลือบัด
มันมันสิเหลือแหละมันสิเหลือแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มันสิเหลือได้เดี๋ยวนะเฮ็ดได้มันสิเหลือ
เบิงเบิงเบิงป้าเท่าพ่อแม่พี่น้อง
น้องสิงหัวเราะสิน้องสิงกินไหมยำวุ้นเส้นหัวเราะดังๆ
มื้อนี้เฮาก็มายั่วๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยั่วยั่ว
ยั่ว
โอ้ยยั่วยั่วอะไรไม่รู้
ๆลาวลาวใหญ่ <laughs> ยั่ว
ยั่วยั่ว
ๆมามากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆของน้องบัวเนาะเดี๋ยวสิมากินกันเลยให้เบิ่งให้เบิ่งกันเนี่ยเนาะก็มี เอฟ ซี มากินนำ เอฟ ซี บ่บ่กล้าเข้ากล้องพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราสิมาจวดกันเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ <laughs> มีคนถากิน
เหมือนตัวเองกินได้เลยนะ
บ๊ายบาย